เปิ้ล MI 16 นะครับ สราวุธ ชะคูมาจาก101ครับผมสำหรับความคาดหวังถ้าให้ผมแสดงออกไปผมคิดว่ามันเป็นการที่เราสามารถที่จะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นจากปัจจุบันที่เป็นอยู่ ผมก็เลยเลือกเวทีนี้เป็นเวทีที่จะแสดงศักยภาพของตัวเองออกมาครับ ผมเกิดอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ด ความสตรองของภาคอีสานก็คือความอดทนอยู่แล้วครับ เพราะว่าภาคอีสานปกติจะมีความอดทนต่ออะไรต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการทำงาน การเจอคน เราต้องใช้ความอดทนอยู่แล้วสำหรับผมความสตรองก็คือความอดทนครับ ขออนุญาตพูดเป็นภาษาอีสานนะครับสำหรับผู้ใดนะครับที่มีความเชื่อว่าคนเฮาสามารถที่จะพัฒนาเจ้าของดีกว่าที่เป็นอยู่กับปัจจุบันก็ร่วมมาโหวตให้ผมเปิ้ล MI 16 ครับผมขอบคุณครับ